อ๋ออ๋อ
หนทางโอ้ยตาย
อ๋อ
เขาบุไปเลยเลยนะเขาพาทาง
เอ๊ะรถถอมาแล้ว
ใจ ขนาด
รถถอหยุดกันได้รถถอไปไปก่อน โอ้ย ทางดีเบิด
ทางดีเบิดแต่สิทางยาก คันเป็นขาเขากลับคืนเลย สิไปได้จั่งใดทางนี้
หาหลังรถก่อนบ่ไหวดอก
ถ้ามันจวมลมไปน่ะ
แต่ฝนตกนี่แฮ่ง ไปบ่ได้เลยนะ เพราะมันเหนียวเหนียว
นอนเหนียว
เนี่ยมันเหนียว
บ่ใส่ถุงผ้า เที่ยวบ่ได้เลย เป็นตาย้าน อย่าคิดอยากมาจักเทื่อ
ทางดีหมด <laughs> ทางดีหมด เหลือแต่ทางบ่ดี
ตาย้าน
อ๋อ เบิ่งรถข้อยเจ้า
เป๊ะ
ลงตีเลย ฟ้า เยอะ ไปเซ่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บักทุกทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนปากช่องแดนหนาวพี่น้อง วันนี้จะไปเซ่พี่น้องแต่มาอะไรกัน ทางที่เคยไปแต่ละมื้อพี่น้องมัน ไปบ่ได้เขาปิดเพราะว่าเขาเฮ็ดบุญซ่วงเรือประจำปีนะพี่น้องแล้วเขาปิดมันก็เลยไปบ่ได้วันนี้บ่อ้วนเปลี่ยนเส้นทางใหม่ก็คือเห็นในคลิปมันแล้วพี่น้อง ยากกว่าเก่าหนักกว่าเก่าอีกเบิ่งผู้ขออนุญาตเด้อพี่น้อง สุดยอดบ่อ้วนก็เลยสิมาล้างรถพี่น้องล้างรถก่อนไปปกติฝนก็ตก ไปเดี๋ยวเราสิไปนั่งกินข้าวพี่น้องนั่งกินข้าวแล้วก็สิล้างรถก่อน พี่น้อง เฟอพี่น้อง หนาวบ่วนสั้นแห้งกันนี่ น้ำจิ้มผัก แต่บางคนกินเฟอนี่พี่น้อง ถุงมือก็ยังมาถอด
หนาว
ความหนาว หนาวอีหลีหั่นแหละผู้ อยู่คนก็ล้างรถพี่น้องบ่วันก็ยังล้างรถล้างรถแล้วก็เดี๋ยวสิไปหาเขาป้อมปตท.พุ่นแหละล้าง รองเท้าเพราะมันเปื้อนแห้งดีเปื้อนจนหมด บ่วันจับโทรศัพท์ก็ยังสั่นพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกเดี๋ยวตกมาแต่บ้านพุ่นแหละตกบ่แห้งก็ตกโปรยๆลงมาหั่นน่ะ เดี๋ยวสินั่งกินข้าวกันพี่น้อง โอ้ยเครื่องปรุง อยู่นี่ฮะเขาเสิร์ฟน้ำอ่ะพี่น้องเขาจะบ่เสิร์ฟน้ำเย็นในอยู่เมืองปากซองนี่จะเป็นน้ำอุ่นนะพี่น้อง ซ่าน้ำอุ่นเด้นี่ เพราะว่ามันอากาศหนาวเขาจะเสิร์ฟแต่น้ำอุ่น ห่านล้างรถห่านค่าแค่พี่น้อง ดีเบิ่งรถเอ็ม รถเขาตลอดเพราะมันเปื้อน
เอาบ่
เอ้ยพอละ เอาซอสใส่อีกเถอะ น้ำตาลเธอใส่ละ
นี่บ่ยังเป็นหยัง
ใส่แล้วน้ำตาล
ยัง
เพราะว่า อยากไปลอยกระทงนะพี่น้องมันหลายปีแล้วเฮาบ่ได้ไปเพราะอยู่ปากเซเพิ่นจัดน้ำตาลสี่ อยู่ปากเซอ่ะเพิ่นบ่ได้จัดหลายปีก็ สามสี่ ปีเฮาก็เลยว่าเออ อยากไปหลิ้นอยากไปเที่ยวนะเพราะตั้งแต่โควิดตั้งแต่สองพันสิบเก้าเนี่ยนะเธอเข้าบ่ได้อันนี้
อย่ามันเหม็นเลย
อันนี้เข้ามาใส่ได้สใส่หมังนาว
บ่แซ่บ
เอียงอะเธอ หอยบ่ สิมาเซ่บ่ได้ซื้อหรอ อ๋อหอยจูบ เพื่อหานี่บ่อ้วนมากินตลอดพี่น้องเพราะว่าเวลาบ่อ้วนมาปากซองอ่ะสิมักมาล้างรถอยู่ร้านนี่แหละเพราะมันเป็นร้านเดียวกันเด้มาล้างรถแล้วก็มานั่งกินเฟอซ้ำซ่าเพิ่นล้างรถแล้วก็พอดีเฮาก็กินข้าวแล้ว ว่ายังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเนี่ยนี่ก็บ่ายแล้วพี่น้องบ่ายก็กลัวอะไรกับบ่ายสองเลยแต่อากาศนี่ <laughs> เดี๋ยวบ่อ้วนสิขึ้นให้เบิ่งพี่น้องว่าอากาศมันส่ำใดตอนนี้ แซ่บบ่
ไม่เจอหรอ
จะดูเสือจักสัน
ตาสั่น
ดูเสือสามสันพี่น้อง
หนาวแห้ง
เอ๊ะทางออก
ถอดข้างเดียวพอ
โอ้ถอดขางเดียว
เดี๋ยวก็ใส่อีกเดี๋ยว
เออ บ่าวอ้วนสิยังถามบ่าวย่าอยู่พี่น้องเพราะว่าบ่าวย่าเพิ่นสิเมื่อนำกันแต่ว่าเพิ่นบ่ทันออกมาก็โทรบอกเพิ่นแหละเพิ่นก็สิออกมาทางเดียวกันกับบ่าวอ้วนนะพี่น้องเพราะว่า ทางมันมีทางเดียวที่ไปได้ ก็สิกินนี่แล้วก็จักสิไปถาบ่าวย่าอยู่ไสคือสิพุ่นแหละสิไปถาอยู่ป้อมปตทพุ่นแหละเพราะว่า ยังสิไปล้างรองเท้าอยู่ <laughs> มันเปื้อนแห้งอีหลี
หาอยู่สิ
โอ้ยเป็นไรอยู่ซิบ่ไหวดอก ก็ล้างก่อนหาหม้องล้างก่อนหาจังไปลุยต่อ
หนาวแฮง
ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่อ้วนขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวแล้วพุ่นละ เรียบร้อยพี่น้องผ่านไปแป๊บเดียวหมด หิวข้าวแห้งเพราะว่าบ่อ้วนบ่ได้กินข้าวเช้ามาเช้าเนี่ย อันนี้กะปิแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มพี่น้องผักก็จนหมด นี่ก็จนหมดพี่น้องของ น้องหน่อยเพิ่น โอ้ โอ
หนาว
้
สวยสุดมือ
เสมอห้าถารถเนี่ยพี่น้องเห็นป่ะรถบ่อ้วนเขากำลังเสร็จอยู่ใกล้สิแล้วเธอยังบอกว่า ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องก็มีแต่ หลังจากล้างรถแล้วเห็นเนาะเอี่ยมเอี่ยมเนาะ <laughs> ตอนเราขี่รถนั่นที่จนไปจะขี่
เดี๋ยวไป
แบบมัน ถ่วมฮอดจักอะพี่น้องฮอดเครื่องจักรของทั้งเทิงมันอะมันถ่วมจนหมดเลย เพราะว่ามัน บวกเลิกแห้งก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละเห็นอยู่ในคลิปมันแหละตอนต้นคลิป ขี่คันบ่เซียนแน่บ่เก่งแน่เนี่ยบอกเลยว่า หมด ล่มสุดทางบอกแต่ขนาดบ่อ้วนเคยขี่แน่ก็ยัง เกือบจู้ดินแหละพี่น้อง ฝนก็ตก เอาสิเมื่อจังได๋บัดนี้ เออ จับกล่องเข้ามา เอาเล่นมาก็ได้ เลอะว่าแท้นี่ เอากินเฟอพี่น้องตักเอาตักเอาฝ่าวกินฝ่าวแล้วเพราะว่ามัน หิวนะพี่น้องบ่ได้กินข้าวเช้าบ่อ้วนก็วางแผนไว้ว่าสิมากินอยู่นอกพี่แหละก็ออกมาก็พอดีเอ้ยล้างรถแล้วก็มากินอยู่นี่เลย หิวข้าวแห้งแต่มีแต่ หลังจากกินข้าวแล้วล้างรถแล้วนี่บ่อ้วนก็สิถ่าบ่ย่าพี่น้องบ่ย่าก็ จักโมงว่าสิออกมานะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงแหละเนาะสัมจาจะออกมาเฮาออกมาในฮอดบ่ชั่วโมงเถอะ
ชั่วโมงไป
เออชั่วโมงปลายพุ่นออกมาสำคัญสิฮอดพี่น้องเพราะว่าลุยขี้บวกมาคอยมาเนี่ยมันมาบ่ได้คันว่าเฮามาอีกเส้นทางนึงที่ บ่อ้วนไปถ่ายคลิปฮะหม่องที่เขากำลังสิแข่งเรือสวงเรือ หม่องนั้นฮะไปฮอดไวเพราะว่ามันเป็นทางที่สามารถแล่นได้แล้วก็ฮอดทางย่างไวทางถนนที่คอนกรีตทางไว มันบ่บังอันนี้บ่เด้อ
บ่บาง
มาบ่ได้ก็บ่อ้วนก็เลยตัดสินใจมาทางนี้เพราะว่าเขาปิดทางเด้เขาบ่ให้ไป มันก็เลยไปบ่ได้เราก็เลยมาทางนี้พอ มาทางนี้ก็คือเห็นนั่นแหละทางสุดยอด ก็มีแต่นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอ้วนสิ กินข้าวแล้วแล้วก็ ไปถ่าบ่ย่าไปถ่าน่าสิไปนั่งถ่าอยู่ปั๊มปตทพุ่นแหละไปหาล้าง หน้าล้างตาหน่อยนึงแล้วก็ล้างเกลือพุ่นแหละหมองมันเปื้อนนะพี่น้องเดี๋ยวถ่าบ่ย่ามาประมาณอีกชั่วโมงปลายสองชั่วโมงบ่จักบ่ย่าสิมาฮอดแล้วก็สิเดินทางไปปากเซแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้บ่ว่าจะเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันตอนอยู่ปากเซอีกเทื่อพุ่นแหละเพราะว่าเฮาสิไปถ่ายอยู่ปากเซพี่น้องเพราะว่ามื้อแลงสิไปลอยกระทงหั้นนะเออจักสิได้ลอยจะบ่ฝนก็ตกแต่อยู่เซคือสิบ่ตกดอกเนาะอยู่นี่ฮะตกอยู่ปะพี่น้องเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ไปก่อนพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนด้วยเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณกำลังใจขอบคุณที่ ติดตามบ่าวอ้วนนั่นแหละแล้วก็ ฝากเบิ่งโฆษณาให้หน่อยเด้อพี่น้องก็ไปเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณเด้อบ๊ายบาย